ผิดสูตรของก้อยห้อย
แม่ มันบ่ส้มมันว่า
หวานวะ
อีนี่
กินแล้วอ่ะ
กินน้อยนึง มีเพลงห้องอีกได้สบายอีบอมกับเฮา
มีแต่บ่อยากฮ้อง <laughs> เอ้ยก็มี
แล้วมันบักกันได้ลองต่อกันเองอย่าลอง
สบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องแฟดบอมยูเด้อ มื้อนี้เฮาสองคนสิพากันมาเก็บมักลอดเนาะบางคนอาจสิบ่เชื่อใจเนาะว่ามักลอดเฮาหวานแท้บ่เฮาสิให้ผู้หนึงเนาะสองคนเนาะสองคนทดลองเบิ่งว่ามักลอดของเฮาแซ่บบ่ตอนนี้เฮาสิมาเก็บเอาไปสู่เพิ่นกินเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นพิสูจน์ว่ามักลอดเฮาสิหวานแท้บ่
เนี่ยเขาจะไปเก็บมักลอดกันเลย
แม่น
แล้วรอ
แล้วยังบ่บอกเนาะว่าแม่นผู้ใด
แล้วเตรียมรอลุ้นเนาะว่าเฮาสิพาไปหาผู้ใด
แม่นเดี๋ยวเฮาก็สิเก็บมักลอดก่อน ตอนนี้มักลอดของเฮาแดงคักแดงแน่แดงจะลืดแดงจะลาดไหม ป้าเป็นตาแซ่บขนาด เอาหน่วยแดงๆเด้
มีที่หน่วยแดงๆ
ให้น้องบอมสีเบิ่งว่ากินมักลอดจังใดให้หวานที่สุด
ป้าได้ซอสอันนี้แดงๆ เอาหน่วยนี้แหละ
เสื้อกระแดงเนาะมักลอดกูบ่เฮ็ดเลย <laughs> บ่เสื้อ
นี่เนาะเขาจะเอ็ดนวดๆสิสมัยตะกี้เขาจะห้องเพลงเอา <laughs> สมัยยังน้อยเขาบีบอันนี้เขาจะห้องเพลง นี่เฮ็ดจังซี่เราจะหวานมันจะบ่ส้มเลยแบบนี้ ให้มันแตกให้เนื้อให้นวลมันเป็นนุ่มๆ
แซ่บ
กินจังใดให้มันคุ้มค่าบ่คือมันเห็นเปลือกเห็นแต่แกน
เราสิเริ่มลงมือเก็บแล้วก็ไปหาเพิ่นเนาะ
แล้วตุก
บึงนี่ทุกคนเราได้มาเก็บประมาณอาทิตย์หนึงแล้วนี่ หน่วยแดงขนาดนี้เป็นตาแซ่บขนาดคุณ สิให้มันส้มคือของผู้อื่นมันก็บ่ส้มเนาะสิให้มันหวานคือน้ำตาลกับพัดโบหวานเนาะความผู้ดีแซ่บ สิให้ส้มกับบ่ส้มสิให้หวานกับบ่หวาน เดี๋ยวเราสิเก็บนี่แล้วเราก็สิไปหาเพิ่นเนาะตอนนี้น้องบอมเก็บได้หลายเติบละ ตอนนี้เราเห็นมักรอดหน่วยแดงๆนี่เนาะเราสิคุบมัน
โอ้ยเนาะ
แม่เนาะ <laughs> หน่วยแดงพอดี
เอาแล้วเนาะ นี่ ได้ประมาณนี้แล้วทุกคน
เดี๋ยวเราก็สิไปหาเพิ่นเลยเนาะว่าแม่นผู้ใดลองไปติดตามเบิ่งเนาะทุกคน
แม่นแล้วไปเลย
นี่ทุกคนเขาก็มาฮอดแล้วเนาะอาจกุนตาบ่แถวนี้แถวนี้แถว
แถวนี้เป็นห้านของเราเองเนาะ
คือต้นเลยดังเตเร่เร่ เดี๋ยวเขาก็สิมาเบิ่งเนาะว่าเขานัดผู้ใดไว้
อ้าบักหลอดไม่ตุ้ยแท้
สบายดี
เห็นนะ
สบายดีเอาบักหลอดมาเบิ่งก่อน
นี่เนาะเอออู้คำกับแม่จัน
เบิ่งดูเออไอเลี้ยงไอดูไอเลี้ยงอะเอาเลย
อยาก
คือมากอันคือมันก็เล่นนี่เนาะแกงเสื้อปากอีแซบเนาะ
เขามาเซฟ
บ่ได้ส้มก็
ฮะ
บ่ส้มปานเด้อของเฮาอะแกงเสื้อปลามันก็บ่ส้ม
มื้อนั้น ว่า ห่วย บกล้าเอาใส่
ยายว่าเป็นกิน
เออย่างก็เป็นกิน
ยานมันผิดสูตรของก้อยห้อย
เออ
อืมแม่
ยานมันเห็นละ
มันบ่ส้มมันว่า
หวานวะ
อืม
นี่เนาะพิสูจน์ได้เพิ่นว่าหวานละ ว่าสิเอาเพิ่นไปจันแต่กระโดดมันน่ะมันหาแต่สุก
นวลไล่เนาะ
สุกไปพัดเข้ามาปิดเอาอีกมือซองเทือพุ่น
บ่มีเบี้ยงว่าอยู่กองต้นมันน่ะ
เออมีตะกร้าเอา
อืมจกอันนี้ไว้แล้วเป็นเน็บก็ออก
แม่นว่ะ
นี่ของแม่จันมีต้นนึงอะดิ
อืม ต้นหนึ่งอันเด้
คือสิส้มอยู่บ่โหยแม่
บ่ส้มนะของมัน
จักปีแล้วแม่จัน
บ่ฮู้ได้กินกับอีนางติ๊กอยู่หั่นน่ะเลี้ยงน่ะ ละมับเน็บ
เน็บอีกก่อนซั่น
อืมหวานเนาะ
อืม
ปลูกจักปีอะของเขาปลูก3 ปีเป็น
หวานเลย
ตอนโพดค่ายเพิ่นก็ว่าส้มส้ม ให้พี่อูซีม
อ้าม
บึงตาแล้ว
ว่าน เพราะว่าดีกินมันบ่จำเป็นต้องตำแจ่วหั้นน่ะ
หวานเลย
แม่น
จำแก้วแล้วจำแก้วให้มีแต่สดเอาสดเอาแล้ว
เอาไปว่างไว้ถึงครัวหันเห็ดเวียกกลายไปมากนึง กลายมามากนึง หมด
บึงไอ้อูกิน
น้อยๆลาได้เนาะ น้อยๆลา
ของไอเลียของเอื้อยอ่านบ่ของไอเลียของไอลาจนตาบอดเลยของมันส้ม
มักง่ายๆเนาะ
ไปกินอยู่ซื่อ
ย่อย ในของไอลาเนี่ยอยู่หลัง
เออเวลานี่ว่าเออ
มัน
หน่วยใหญ่แท้ละบ่
หากับมากเด้เนาะแม่นบ่
บ่มันตั้งตัวอันโคกส้ม
บ่มันตั้งเป็นเจ้าก็เจ้าส้มเจ้าหวานอยู่
โคกส้ม
อันนี้เอาแนวมาข้องไม่ตอกค่ะนี่
เออมันกินเมื่อนั้นก็ห้องเอ้ยหย่อน ว่าห้องอันเอ้ยย่อยแท้จริงห้องอันอีตอกให้
ของเอ้ยโย
ก็แม่ได้ห้องเอ้ยย่อยแต่กี้แล้วอีตอกไปเฮ็ดย้อนก็เป็นห้อง
โอ้ หัน แม่จันห้องกับห้องเอ้ยย่อยแล้วบ่
เอ้ยย่อยเอ้ย แล้วอีตอกไปอยู่ให้ก็เป็นห้องเงินอีตอกบัดนี้ อีติ๊กเอามากินเมื่อนั้นเด้แล้วมันบ้าน
มันพอดีกินมันบ่ส้ม
ลองซิม กินกับอีบอมเมื่อกี้นี่
กินแล้วอ่ะ
กินน้อยนึง วิธีบีบก็บีบจังได๋ซะวะ
บิวมันบ้าน
วิมือเข้าตา
มีเพลงห้องอีกได้ซะว่าอีบอมกับเฮา
มีแต่บ่อยากฮ้อง เอ้ยก็มี
แล้วมันบักกันได้ลองต่อกันเองอ้าวอย่าลองเลย มากหลอดส้มเป็นมากหลอดหวาน
ว่าแต่ดึกดำบรรพ์เนาะเพลงของบักหลอดส้มกับบักหลอดบ้าน
แล้วบักนั้นลองต่อไม่ต้องลอง
จะมาอย่างน้อยพี่กับอิน่า บ่ได้กินมากกันมากกันรอดอีน่าเลยอะ มากรอดส้มเป็นมากรอดลานว่าฮอดฮอดยาวนะเอออันนั้นแข็งงอกแข็งงอก บักใดอีกแล้วเออนะมันยากเกี้ย
คือพอขึ้นชื่อว่า
พอซื้อ
แท้จริงบูแม่นนะ แท้จริงมันผู้ใด ไปว่าบักใดกันดิ
ห้องวิทย์จ้ะวะ
ตั้งใจแล้ว พิษกันบ่ได้กินฮอนบักรอด มันคืออัน
มานึ่งข้าวค่อนข้างขอบเจ้าเด้อ
มักเล่นด้วยน้อยๆเนาะ
เออ
แซ่บ
ซี่บางอย่างแล้ว
ซิมันอย่างเหรอวะ
ไปนึ่งข้าว
สินัดเอ้ยอู้คำเนาะเฮาทุกคนเฮานัดเฮาว่าเฮาลืมบอกเลยเฮาว่าเฮานัดกันจะให้อันเพิ่นเป็นคนทดลองว่ามักรอดของเฮาส้มแท้หรือว่าบ่ส้มเนาะ
บ่ส้มหวาน
แต่ แล้วก็ว่านะแม่จันว่าจะเอาให้แม่จันกินตั้งแต่โดดจะเอามา
จนบักรอดสิหมดไม่จับแบบได้กิน ได้กินแล้วมาวันนี้
มันจ้องไว้ให้มันสุกผัดเข้าไปเอาจ้องไว้มันสุกเข้าไปเอาสิได้
ยุ่งอย่างก็มีคนซื้อน้ำลายเหรอ
มีลูกค้าเก่าตลอดนะไปอยู่เฮียน
เอาคืออันเฮ็ดเจียวเราไปค่ายอะ
อีแม่เฮ้ยอีแม่เพราะว่ายุ่งเฮียนเฮามันหลายคนเด้
อันโตโตเฮ็ดเจ้าไปค่ายมันให้อีแม่ไปค่ายทางพุ่น
ได้ค่ายบ่
โตน่าจะค่ายดีกว่าทางพุ่น
ของเฮาแล้วมันเข้าสร้างเป็นห้องเป็นรูเลยนะ
อันที่เดเฮ็ดท่งอันเฮ็ดท่งละพัน
ตอนน้อยเอ้ยเฮ็ดเจียวอันนี้ก็ค่าย
แล้วเอาเจียวใส่
เออ
ตอนน้อยเฮาอีแม่เนาะ
แม่เฮ็ดให้
ตอนน้อยอันเอ้ยไปอันข้องไม้ตู้ก็ดิไปเอาข้องไม้ตู้มันมาแล้วก็มาเสิร์ฟท่ง ท่งน้ำตาลนั่นแหละ
มันไปกินเนื้อ
ท่งละพัน แล้วอีแม่ตำเจียวเฮอเจียวอีแม่สิคั่วมักเผ็ดเธอมันอันนั้นแล้วก็
มันหอม
เอาเกลือ
มันจะหอม
เอาเกลือใส่เอาแป้งนัวใส่น้ำตาลใส่แล้วกระเทียมใส่แล้วมันสิหอมมันจะแซ่บกว่าเนาะ
คั่ว หอมกระเทียมมันกระเทียม
อืม
เออ
น้อยอีกเลย
เออเอาไป15ท่ง ขายท่งละพันได้ขายหมดได้เงิน15,000ป้อได้เงินหลายเอาแท้เอาว่า
คือรวยนะ <laughs> ตะกี้
เอาเบิ่งต้องมา อีเอียงมันเห็นว่าเอื้อยเฮ็ดได้ขายแล้วมันเอาไปขายนะมีเอียง
เขาตำอย่างเผ็ดดิบมา
ตามเจียงเพชรดิบอีเอียงอ่ะ มันบ่ได้ขายตามเจียงเพชรดิบมันบ่ได้ขาย
อันตอนสมัยอันเพิ่นเฮ็ดเครื่องนี้เนาะพวกเฮาที่หาบเครื่องแล้วไปค่ายย่างผ่านตะกี้นั่งเฮียนเขาสิย่างที่ก็ดี
แม่นย่างผ่านภาษา
เออหาบไปค่ายแม่ให้มีพางเลย แม่ก็เฮ็ดแก้วหมกอันนางคำไหว้เลยแล้วก็เอาพางใส่แล้วก็ติดใส่ถุงฮะแล้วก็ไปค่าย มันนะผู้ซื้อหวายนะแล้วไปพนันกันว่ากินหมดบ่บักอะไรมากินหมด บ่เชื่อจังซี่มันแล้วกินหมดแบบนี้ พอยังไปกินหมดแล้วเท่านึงมันว่าหมดแล้วจ้ะมันกินอีกเนี่ยมันแซ่บแจ่วเนี่ยมันแล้วกินหมดคนมาหิวส้มเนาะ
เออ
จักมันเว้าอันเดียวแล้วคิดเดียวตีเดียว <laughs> ตีกันย้อนกินมาก
แม่จันวะ
เข้าหนนะเข้าผิดกันย้อนมากอันเข้าพนันกันหนนะ
เออ
พนันว่ากินส้มหมดบ่หมด
เออแล้วกินหมดกินหมดแล้วมึงเว้าละลากูกินหมดอันจังซั่นจังซี่นะตีเดียว
<laughs>
พากันหัวแบบตีแล้วเขาก็ดีกันคือเก้าหั่นน่ะ
หวานแท้ว่ะ เนาะ
อันมีหมู่มาลิ้นนำแต่ลองซาน
หรือว่าตั้งว่าว่าเฮาอยู่นี่ตั้งว่า
แซ่บ
บ่หวาน
ว่านวะ
มีหมู่มาลิ้นนำลองซานนี่มันให้แต่งแจ้วโลด มันว่ามันกันแม่แต่งแจ้วแซ่บ
สิได้ซีมสิได้ซีมเจียวแม่จันบ่
ตอนที่ ตอนเอาใส่
ว่าแตงแซ่บจังเด้อ
เอาใส่รถไปเอาใส่เข้ารถไปแล้วก็
ติงว่ะ
เอาใส่เข้ารถไป
อีสิกินจักว่าแม่นหมดไปจักบ่เอาเข้าตู้เย็น
ขี่รถไปเราสู้เขาจะเห็นเขาจะกระลัดนำทางซื้อ
มักลอด
รอดตอนนั้นยังน้อย
ไอ้ดีได้กวักมือมักลอดมักลอดมักลอดเออกินอีกไป
เอาไปค่ายที่มือแรกก็ได้ค่ายดีเนาะคนมาซื้อน้ำลายจากเด็กแต่ก่อนมีเด็กน้อยไฟฟ้าเนาะ
เออแม่นตะกี้ไล่เนาะ
สมัยเด็กน้อยไฟฟ้าละมันมีรุ่นเอื้อยเนาะเขาจะเฮียนนำกันเนาะเขาก็ซื้อช่วยหมู่นะแต่ว่าลืมละมันแม่พูดอีนั่นก็ลืมละ
<laughs>
หลังจากนั้นมากะ ให้ไปค่ายมือต่อมากับเขาเฮ็ดเนาะเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดนำนะ
กิน แล้วเป็นน้ำลายเฮ้ยน้ำได้เออคำนี่
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดเนาะเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดนำแล้วมือต่อมาก็บ่ค่อยได้ค่ายเดียว
เออครับกินแล้วเป็นตาน้ำลายเฮ้ยขนาด
แทบจะ
น้องบอมก็ว่าซีมเนาะเฮือนเฮามีบ่ยอมซีม
ของเฮามีบ่ยอมกินน้ำเพิ่นมันจังแซ่บ
รสชาติมัน
เอ็นมันกิน
มีแต่คนถามอูว่าตอนนั้นอูไปกินอยู่อ่ะนำรสนั้นรสชาติเป็นเดียวบางต้นมันก็สิส้มส้มส้มแบบส้มเลยแต่บางต้นมันก็สิออกหวานๆแด่ส้มแด่อันนี้มันออกหวานเนาะอันนี้
แม่น อันส้มมันก็ป๊อจนลับตาเอาพุ่นน่ะ
กินบ่แซ่บปานใดเนาะส้มเฮงกันเนาะ
อืม แม่นเลยเฮาแต่งแก้วกับเสื้อน้ำตาลลายก็ยังส้มอยู่ซั่นได้ไอ้ส้มหั่น
การันตีของตัวเองอร่อยมากอย่างนี้
<laughs> เบิ่งเพิ่นกินแล้วหน่วยหนึงแล้วกินน้อยๆบ่กินแล้วคุบหน่วยเดียวหมดเลย
อยู่ฮานมาจัดนี่ ตัวแมงมี่มาตอมของกินไล่เนาะ
บ่อันนั้นแมงขี้สูด
เป็นขี้สูตร
แมงขี้สูดมาเอ็ดห่างซื้อ
แมงขี้สูด
<laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาคือตะยุงเนาะ
อืมว่า
ตายเดี๋ยวอันนี้เออครับ
อยู่เวียงตัวยุงไปนั่นแท้ก่อน จนยาน
อันนี้มา
อยู่เวียงตัวยุงไปนั่นนี่แท้ก่อนจนยาน
เป็นตะยุงน่ะ
อืม
ป้า
ก็แม่นเอ้ย
แท้ จนยานเห็น น้ำมันระบายห้องระบายน้ำมันนะมองนานอุ้ย
<laughs>
ป้าอยู่อัน สิอยู่สิเด้อเนาะเฮาเห็นจนว่าเป็นผึ้งเลยนะ
อืม
จนว่ามันคือแมงมี่นี่ก็เดี๋ยวมันเป็นผึ้งนะ
ตัวเยอะอีก
อืม
โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิมาพ้อกันอีกครั้งแล้วตอนนี้เฮากินมักหลอดทาปึกหนึ่ง
ฮักบ่แม่นอยู่เวียง
<laughs> ตอนนี้ซาลี่ติดใจเนาะเมื่อกี้นี่
แซ่บสลี
แม่เพิ่นเอาไป
แม่ของ
หวาน
เด้
เมื่อกี้แม่
หวาน
หวานหวานนี่สลีกินแล้วไปแล้วเด้อ
เพิ่นเอาไป
บ้านเหรอเออมา
หวาน หวานสุดกระเพาะ
เอาอีกเอาอีก
คือว่าอยู่อันข้างอันลุงใส่คือว่ามีเนาะ
<laughs> ส้มติ
ไม่น่ามีบสลี
ว่า
ไอ้
ไป
ซาลี่ติดใจแฮง <laughs> โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอามัก
มา
มาทดสอบ
ลอดมาให้แม่จันทดสอบกับเอออู้คำเนาะว่าหวานแท้บ่ค่ะว่าเฮาว่าวนี่ก็คือว่าหวานเนาะเอออู้คำทดสอบแล้วเพิ่นว่าหวาน
เนาะ
บ้าน
เนาะ <laughs> แล้วเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะบางทีก็ยังพันเมือจากน้อยนี่จึงสิเมือนี้ <laughs> ถ้าเอออู้คำตอนรับเดี๋ยวไปเบิ่งซองเอออู้คำเนาะเพิ่นสิต้อนรับเฮาด้วยวิธีหยัง <laughs> มื้อนี้
พาตีลังกา
<laughs> นอนตีนลังกา
<laughs> เดี๋ยวเราก็สิฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อเดี๋ยวน้องยูสิขึ้นซองเออูคำเพื่อให้เนาะไปกดไลค์กดแชร์ให้ซองของเออูคำเด้อเดี๋ยวเราสิขอลาไปก่อนบ๊ายบาย